จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเช้าวันพุธที่สดใส คึดฮอดคือเก่าล่ะค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้แม่หน่อยงานหลายอยู่ค่ะ ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปลงหยังปานใด คิดถึงเพื่อนเหมือนเดิมนะคะ รักและคิดถึงเพื่อนเหมือนเดิม ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ นะคะ คิดฮอดแม่หน่อยนี่เด้อค่ะ มื้อนี้สิประชุมค่ะ ตอนเช้าสิถ่ายรูปประชุมให้ดู ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดี
ค่ะ วันนี้มาจัดชั้น เอาหนังสือขึ้นชั้นนะคะ พวกเรามีทั้งหมดสี่คนค่ะ นี่เป็นหนังสือนะคะที่เรานำมา
ใช่ค่ะ เราเป็นนักศึกษาสาขาวัฒน
ศึกษาและภาษาอังกฤษค่ะ ชั้นปีที่ 3 ค่ะ
น่ารักมากเลย สนุกมาก ลูกสาวแม่หน่อยน่ารักมากเลย
ค่ะ ได้ยื้อ
ได้ยื้อ คือว่าคือแต่ได้ยื้อ ภาษาไทยว่าจังใดก็มายื้อ อธิบายกันนะ
ยื้อกับแม่
ลูกสาวแม่หน่อยน่ารักมากเลย มาช่วยงานแม่หน่อย ความหวังของหมู่บ้านนี่ค่ะนี่เพื่อนๆ ใส่กระหน่ำบ่เบิ่งกระหน่ำเป็นจังได
ข้อยก็นึกว่าลำโพง ลำโพงเป็นซั่นนะ
เออ คือมันคืออะไรอยู่ในนั้น
ก็ยังว่าตุ๊กตา
บ่มีหยังครับ มันเป็นพวก
มันเป็นเทพีแห่งความโชคดีเหรอ โอ้ย ตายเลยลูกข่อย เออ
นึกว่าเป็นลำโพงหรือกระเป๋าอะไรอย่างงี้
สวัสดีค่ะ กลับแล้วเหรอ เออ
ค่ายเบบี้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่สดใส ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังสมมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ขอให้ทุกคนทำคลิปเรียวเฮงปังๆ ขอให้ทุกคนได้ยอดวิวเป็นแสนเป็นล้าน ขอให้เหรียญไหลปุ๊ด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  <laughs> สวัสดีค่ะ คิดฮอดเพื่อนคือเก่าล่ะค่ะ คิดถึงทุกคน คิดถึงทุกคนนะคะ ช่วงนี้แม่หน่อยก็ยากนำงานอยู่ ช่วงนี้แม่หน่อยก็ยากนำงานอยู่ ขอให้เพื่อนๆ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เข้าหน้าหนาวแล้ว แม่หน่อยก็ยังคิดฮอดคือเก่าค่ะ คิดถึงเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ